อ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว อ๋อ เดี๋ยว
เห็นโฟร์แมนตัวนั้น
ก็ <laughs> เฮ้ย เห็นหน้าคักโฟร์แมน เอ้า ยายมันบังกล้อง บัง
ซื่อ ยายมือบังกล้อง
โอ้ มันจะออกได้คืออันผู้ลือ
ฮะ ใกล้สิแล้วไป แล้วแล้วหวะ แล้วมันนั่นสิถามแม่ใหญ่หล่า เล่ากล้วยไว้หอมไปสันดอก แม่สิไปเบิ่งกล้วยให้ มาฮอดแล้วติ
บ่นี่ไว้ใส่
เอา ยังออก คันยังออกบ่ได้ก็ยังตัวนี้ไปโลดนี่
ศพมันขาในเด้อ อ้าว
เอาลงมานี่นะ
เอาออกมาก่อน นี่มึงยืน
ไปบ่ตะนะ บ่ทันได้ฝากผู้ใด สิไปบ่ คันไปก็ไป คันบ่ไปก็บ่ฝากผู้ใดที่บ่ไปดิ
เวลาเบิด เวลาบ่ทันเบิดก็ไปได้ แต่ว่ามันสิไปได้บ่
ไปจักอันนั้นไปนี่แหละ ลัดไปวัดป่าบ้านคันตนาเนี่ย คราวเดียวนี่ ยากบ่ซั่น ยากบ่ ตลาดนั่นเด้ ตลาดไปบ่นำบ่ ต้องจักเนาะ จักเบิดนั่นก็วาดไป แม่ก็บ่ได้ฝากเจ้า ข้าวมา
เขียนอันนี้อยู่ บ่หาฝากคนเว้ย
ได้เข้าไป ไปพุ่นนี่ ได้เข้าก็ว่าสิไปนำ
เอาตัวน้อยลงมาใส่กันได้บ่บัด
เออ ตัวนี้ลงมาขอกเลยนี่ เอาลงไปขอกนี่
เออ เออ มา มา
ขอกมานี่ละ
มา ไปก็ไป
ท่านได้สวยดอก
เขาก็ติดยาง ยาใส่หัน
ใส่
ใส่หิมฟัง เออ เจ้าสิไปบ่ เอานี่ไปใส่ แอมตัวใหญ่ออกมา
มาเอาลงเตากันนี่ เอาลงแล้วกัน
นี่ไปใส่ แล้วดึงเอาเลย ดึงเอาเลย
จุ่มได้ก่อน
แล้วไปรถสมกันเนี่ย แหงกัน
แหงกันจุ่ม
นี่ดึงเอาน้ำนี่ละ
เออ น้ำ
สมกันวางนี่ละ เพราะว่าไฟสิติดเร็ว
นี่ก็ใส่ปากนี่บัดสุดท้ายเห็นบ่
เออ
บัดสุดท้ายเลย อันยาวๆนี่
มันแห้งแล้วก็บ่ได้กระดังเพื่อน
เอาสมกันนี่อันดิบ
สมกันยันบ่ติดง่ายเพราะว่านั่นพ่อมังๆสินะ
เอาละวางนี่แล้วอันดิบมันใส่ แต่ว่ามันฟืนใหญ่หรอกก็มีแต่ฟืนน้อยมันก็สิติดไว้อยู่ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง มื้อที่สองกับเที่ยงก็ติดแล้ว
ติดแล้วเบิ่งยังไงบัดจังสิว่าพ่อใหม่
ก็เขียวพุ่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวย่างไปคันมันแสบตานี่ก็คือพ่อเศร้าดังไฟ
ปิดบ่บัดนี้
บ่ปิด
โอ้ยปล่อย
ปล่อยมันควนอยู่หั่นควนเขียวเศร้าเบิดจะปิด
ว่าเจียวเท่าไหร่
คันมันเบิด มันใหม่เบิดนั่งในเตาควนเขียวก็จะขึ้นหูแปวพี่ เบิดควนเขียวแล้วก็ปิดเลยนะ
ติดที่แรกมันกลุ่มสีขาวบ่มันติด
เออกลุ่มสีขาวเนี่ยคันกลุ่มสีขาวนี่คันยังบ่ทันติดนี่ มันบ่ทันแสบตาเด้ มันสิขาวแกมเหลืองขาวแกมเหลืองขึ้นมานี่คือติด เบิ่งเตาก็ได้คันเตานี่มันก็สิยะ เตายะก็คือมันติด
เอาได้นะ
นี่แล้วนี่
เอาแห้งนี่อาบ
เออ
ลาพรบ่
อยาก
บ่บ้านได้ลาพร
บ่ลาพรก็เอาน้ำหดก็ได้น้ำหดก็งับเขา
บัดสุดท้ายเพิ่นค่อยลาพรบัดปิดแล้วปิดแล้วบ่ลาพรมันมอนไม่
มันเป็นเทาบ่ม่อน
เป็นเท้า
อืม
ผู้ลางคนก็สิบ่ฮู้ม่อน
บ่ได้ได้วางนี่วางนี่มานี่บ่ได้เด้นี่
แต่อันนี้สิยุบลงเลยที่นี่
เป็นขี้เถ้าไปเลยเด้นี่สิได้เพียงเดียว
ขาวสภาพ
ในเตานี่สิได้เครื่องเดียวบ่คือเตาผีเด้
แม่น แม่นเดี๋ยวนี้ก็ได้ติ
เออ เตาผีนี่สิได้เบิด เตาอันนี้สิได้เครื่องเดียวนี่ คันผู้เฮ็ด
บัดนั้นเฮาหลีช่วงใดบัดนี้ หลีไฟ
หลีช่วง หลีก็ได้ บ่หลีก็ได้ คันคำว่าหลีนี่ อยากให้ถ่านแข็งนี่ คือมาเอาขี้ตมมาโอบฮูควันมาพี้ ให้ฮูมันน้อยเข้า นี่สิคั่วออกอยู่ในฮูนี่ก็ได้ ท่านได้คั่ว ท่านได้เอาเสียมมา เพราะว่าขวดหยังที่ขวดให้มันติดเร็ว คันฮูควันใหญ่มันก็ติดเร็ว ฮูควันน้อยก็นานติด เปียงฟืนดัง ดังอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นแหล้ว
เอาซุมทางเทิงจังซั่นเนาะ เฮ็ดจั่งใด
ฮะ
บ่ใส่บ่
ไม่ มันไม้คาซ้ำในเก่าซ้ำนั่นแหล้ว
บ่ค้างเทิงเลย
บ่แล้ว ค้างบ่ได้ จะขี้เถ้าลงไปเบิดน่ะหลายนะ มันเต็งกันลงเด้ คันเฮาสอดได้ก็ได้ ว่าต่อไป สอดมันก็สิได้ลิบลงไปใต้คือกัน
แง่ลงไปหม่องใดแง่ได้ก็แง่
แต่ว่าอย่าไปขวางไว้ อย่าไปเอาเต็งเทิงไว้
แล้วเห็นเขาเจ้า
เออ เอาสั้นจังซั่นแล้ว สั้นจังซั่นมันสิแล่นลงพุ้นเอง มันสิยอบเข้า มันสิแล่นลิบลงโลด
สั้นได้อยู่แต่ว่าบ่ให้นอน ความหมาย
นอนก็นอนเบิ่งแล้ว เพราะว่านอนนี่มันเต็งหัวมัน มันบ่ไหลลง มันก็เลยเป็นหัวขี้เถ้า จะเบิ่งเบิดซุแนวนั่นล่ะ บาดนี้ม้วนนอนก็ต่างหากเด้อบาดนี้ พวกใส่นอน คันนอนทั้งเบิดนี่ก็ได้คือเก่า คันเอามาค้างหัวจั่งซี้มันหังอยากม่อนหลาย
เออ มาแล้วบา
5 โมงเขาก็สิใกล้สิเคิ่งแล้วนี่ อีกชั่วโมงหนึ่งสิบ่แล้วบ่เฮาเที่ยง
ตัวสิมาโอบ
ปิดบ่ยาก สมอันนี้ก็เอาน้ำมาดินไว้นี่ บ่มาก็คนๆๆ ปิดเลย
เพราะว่าลาวผู้เฒ่าลาว ลาวลัดคิวให้ลาวนะ ลาว 90 แล้วนะแม่ ลาวได้มาไว้ ของพ่อถือท่านใดดินี่
เจ้าอยู่ไหน บ้านทง เจ้าบ้านทงบ่ ไม่มองยืนแล้วนี่
เนาะ ก็ทั้งหลังออกมาหั่น ก็ยืนมาอยู่นี่ล่ะ
นี่หม่องยืนก็ขึ้นมายืนทั้งพี่ก็นั่น กะว่าสิเทถึง
10 ปี 9 ปีแล้ว เราเพิ่งลงเตา เอามาซื้อสิไหม ข้างหลังออกบ่ได้
อันนี้จากพ่อจากแม่นี่ละ ไม่ได้เฮ็ด
ไปคนเขาก็พาเฮ็ดอยู่
บ่ได้อยู่นะ บ่ได้เฮ็ด
เขาเฮ็ดเองนี่ บ้านนั่นเขาเฮ็ดเอง
ของเขา พ่อใหญ่ก็เฮ็ดเองแหละ เตาพ่อใหญ่
เตาก็ดี
พลิกมาตัวนี้
ถ้าเตาเขาบ่ขุดลง บ่ขุดลงเลย
เตาปั้นขึ้นสูงก็ได้คือกัน
ย่างเตาก็ต้องจบ
ล้างเตา
นี่ท่อนใหญ่คือบ่ลง โจกโจกย่างเขาเด้
เฮ็ดย่างเขาก็ได้
เที่ยง เฮ็ดหยังก็ได้ มันเป็นขนมกินได้
ว่าเตาแตก หมดนั้นว่าสิปั้นเตาใหม่ท่านได้เห็น
อันนี้จะใช้ปาก
เตาอย่าไปเอาดิน หน้าดิน ต้องดินทรายขาว นี่ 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 แบบนี้ จั่งบ่พัง
มาจาก
บ่แตกง่าย
บ่เอาดินเหนียวสิ
เอาดินเหนียวเนี่ย
มาแต่ไส หม่องไสดิน
คันดินขี้หินแห่นี่ พัง พังเร็ว ไฟไหม้ ไหม้ยุบลงพัง พังเลย
มันเป็น เอิ้นว่าเป็นนั่น ดินม่อน
เฮ็ดอยู่หน้าใจแต่ตรงนั้นเด้ ไฟกุมพังบึ้มเลย เสียเบิด
บ่ได้ฮอดฟืนบ่ บ่ได้ฮอด
บ่ได้หยังจักแนวแล้ว
ยังแนวแดงครึ่งๆ แล้ว
โอ้
เป็นขี้เถ้าขาวลากละบัดนี้
ยุบลงเลย เสียถิ่มไม้เลยตัวนี้
ถิ่มเบิดแล้ว ก็บกสี่ต้นแล้ว เตา 3 เมตร เอานี่ไปสั้นมึงดูบาดนี่ นี่สองอันนี่ นี่ นี่
เอาไปสั้น
นี่
มันสิลงได้บ่เนาะ
อย่าให้มันไปตำไม้ อย่าให้มันไปตำดิน นี่เอาสองอันนี้ลงดูนี่ เออ หันหลังมา อย่าให้มันไปตำฟังเด้อ
ฟัน มันฟันนี่ออกปะนี่
บ่ ใส่เบิ่งดู
นั่นแม่ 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 พื้น
พี่ เอาสักพี่ลง หยังก็ซ่างเอาลงโลด เพราะว่ามันบ่ได้ฮองตีนอยู่แล้ว
เบิดบ่น้องวดนี้
บ่บิด
ก็จังซั่นละ จังซั่นละ แต่มากายตัวนี้ เออ
ตำลงอีก ได้บ่ นั่น เอาเข้ากลาง เข้ากลาง นั่น
นี่ตัวนี้
อย่าให้มันตำแฮง อย่าให้มันตำแฮง เดี๋ยวขูโผล่เด้
บ่ให้ตำปากแฮง อ่ะ นี่ ยาวๆ ใส่คือกัน
ใส่คู่กันมึงดู ก็ลงได้ก็ลงอีก เพราะ
นี่ลงบ่ได้ นี่ลงได้อยู่
เออ ลงได้ก็ลงอีกหน่อย
เกิดค่อยไปก็จะบ่สวยบ่เดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้
บ่สวยดอก
คันถอด คันมันบ่ลงแล้วก็เอาขึ้นมาใส่คู่กันก็ได้ อันนี้ เหยียบได้แล้วตัวนั้น เออ ตัวนี้เขาขึ้นมาแมะไว้คือกัน ตัวหัน
นี่
เออ พี่ตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ลงไปมึงดู เนี่ย ใส่กลาง บาดนี้ก็ม้วนนี่ พิงออก พิงออกข้าง ออกข้างตัวบาดนี้
ยาวโพดนี่
ยาวโพดก็ตัด ยาวก็ไว้เฮ็ดฟืนดัง เอาตัวไม้ใส่ นั่นละ ไปจะซ้ำนั่นละ ตำลงกว่านั้นนะก็ได้อยู่ดอก
เบิดบ่น้อซุมนี้
บ่เบิดก็ว่าใส่ฟืนดังตัว ฟืนดังยังบ่มีอยู่อันนี้ ซ่างมัน มันอยู่แล้ว ตำไปตำมาลงเองมันออก แล้วเพียงนั้นพอแล้วนั่น
น้อยนี่เนี่ย ว่าบ่ได้ก็บ่ต้องเอาลงขึ้นก้อน หน่อยก้อน
โอ้ นี่มันลงมาแล้ว แหย่เข้าไปในพุ้น
ได้บ่นี่
มันต่ำกว่าดินปากมันก็ได้นั่นตั๊ว โอ้ บ่ได้ สูงปานนี้ เอาออก เอาออก ออก ประเทศฟืนดัง บ่ได้ บ่ได้ เบิ่ง เบิ่ง ออกเบิ่งเนาะ บ่ได้ บ่ได้ ถอด
ได้บ่ ขึ้นได้บ่
ได้บ่
บ่ได้ บ่ได้
เอาตัวนั้นก็ได้
บ่ได้
หาตัวสั้น
บ่ได้ฟืนดัง นั่นแล้ว ให้อยู่ส่ำนั้นจั่งได้ นั่น ได้เท่านั้น
เบิดแล้วซุมสั้น
บ่ได้ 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 เอาออก ถิ่มออก ถิ่มออก บ่ได้ บ่ได้ คันมันสูงกว่าปากแล้วบ่ได้ บ่เอาเด้อ เอาออกโลด ถิ่มกว่าพุ้น เอาม้วนกรอแค่นี้เสียบบาดนี้
นี่ตัวนั้นปาก
นั่นละ เสียบลงไป ทั้งเบิดนี่ละ เออ พอแล้ว ซ้ำนั่น พอแล้วนะ เออ เอาลงไปเลย ไปสะดัง หน่อยตัวเพิ่นดังนี่ ไปจะอ้อยกัน ไปจะเป็นแม่ไฟ ยามมื้อแลง กลางเว็นเฮาได้มาดังอยู่บ่เซา ต้องใช้ไม้ผู นี่ม้วนนี่ กลางคืนมา 4 ทุ่มจั่งเมือนี่ ต้องเอาไม้ดิบใส่นี่ ยังไม้น้อยอยู่นี่ ยังน้อยอยู่ ได้สองท่อนน้อยๆ หนึ่ง กลางเว็นนี่เฮาได้ดังเรื่อย ดังจูเรื่อยๆ บ่ให้มันมอด มันติดเร็ว ถิ่มออก ตัวนี้ถิ่มออก ทางนี้ใส่จั่งใดก็ได้ทางนี้ เพราะว่ามันสิพังอยู่แล้ว แหย่เข้าไปจั่งใดก็ได้
น้ำ
น้ำนี่เจ้าไปหิ้วมาไป คันซั้นก็ต่อสายยางมา คันซั้นก็ไปเปิดเบิ่งมันสิมาพุ่งบ่ หิ้วอันละบ่นี่ดอกสามสี่คู่ก็พอ สอดเข้าไปเลย เออ สอดเข้าไปเลยมัน สอดเข้าไปได้ไหม สอดเข้าไปเลยม้วนนี้ เพราะว่าจั่งใดก็พังลงอยู่แล้วล่ะม้วนนี้ เป็นขี้เถ้าลงอยู่พื้นหมดละ เหมือนม้วนใหญ่ปานนี้เอาเข้าไป ก็เข้าบ่ได้ พอใส่ฟืนดังมันเอาถิ่มออกพี้ ม้วนน้อยๆ นี่แหละครับ แหย่เข้าไป แหย่เข้าไป ถิ่มออก ถิ่มออก สูงกว่านั้นบ่เอา เอาออกสองอันนี่ เออ ลงต่ำๆ บ่ได้ บ่ได้ ถิ่มออก ถิ่มออก คันมันสูงกว่านั้นเอาออก
ไปแล้ว พอแล้ววะ
ผมบอกกับวันนี้เก็บม้วนนี้ออกจากพุ้นจากนี้ออกจากก้อนดิน
พอแล้ว
ใหญ่มาก
เต็มปากเตา พอมัน พอแล้วเต็มแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งการปิดปากเตากันการแช่ดิน